สวัสดี เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ คลิปวิดีโอนี้ช่องพาเบิง ชาแนล ก็นำเหรียญมาขายเช่นเคย คลิปที่แล้วนะครับเราก็นำเหรียญชนิดหนึ่งบาทราคาเหรียญละสองร้อยบาท นะครับทำคลิปวิดีโอขาย ท่านใดได้ติดตามรับชมไปแล้วนะครับ ก็อาจจะ ทราบดี คลิปวิดีโอนี้ก็ นำเหรียญ ชนิดหนึ่งบาท ราคาเหรียญละ สามร้อย สี่ร้อย มาให้ท่านผู้ชมได้เป็นเจ้าของเช่นเคย ก็ไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา พระเศียรขวางนะครับ ขวางร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรียญละสามร้อยบาทก็มี เหรียญละสี่ร้อยบาทก็มี นะครับ ก็ไปดูนะครับเป็นแบบไหน เหรียญละสามร้อยบาท ก็ให้ดูเหรียญละสามร้อยบาทก่อนนะครับ เหรียญละสามร้อยบาทจะเป็นเหรียญของ รัชกาลที่เก้ารุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก อันนี้พบเจอบ่อยพบเจอเป็นประจำ นะครับ ราคา สามร้อยบาท เป็นพระเศียรขวางนะครับ พระเศียรขวาง ขวางตามหน้าเหรียญนี่เลย มีอยู่สองเหรียญ นะครับ ดูเหรียญแรก เหรียญที่เหรียญแรกเป็นยังไง เหรียญที่สองก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับเหรียญพระเศียรขวาง สำคัญอยู่ที่ราคา นะครับ คู่แรกนะครับก็เป็นเหรียญละสามร้อยบาท คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเหรียญละเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับคู่ที่สอง เหรียญละสี่ร้อยบาท นะครับเป็นเหรียญพระเศียรขวางเหมือนกัน แต่เป็นเหรียญที่หายากกว่าคู่ที่เละคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งหาง่ายนะครับ พบเจอเป็นประจำในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกแต่คู่คู่นี้นะครับคู่ที่สอง เป็นเหรียญรุ่นใหม่ นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะหายาก นะครับพระเศียรขวาง ดังนั้น เราถึงขาย เราจึงขายเหรียญละ สี่ร้อยบาท นะครับ เหรียญนี้จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีพปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับขออภัย เราหยิบผิด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดยังไม่มานะครับหยิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามาก่อนนะครับมาแล้วก็ดูเลยเหรียญละสี่ร้อยบาท เป็นพระเศียรขวางนะครับสี่ร้อยบาทเป็นเพราะรุ่นใหม่ไอ้รุ่นเก่าครับขออภัยรุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจะมีอยู่สองบล็อกบล็อกพระเศียรใหญ่และบล็อกพระเศียรเล็กบล็อกนี้พระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรขวางพระเศียรขวางเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ก็มาดูนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก แล้วก็พระเศียรขวาง หายาก หายากแบบนี้เราจึงขายเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ ก็สามารถหาได้ทุกคนนะครับแลกเหรียญมาคัด แต่บอกก่อนว่าแลกสองสามพันคัดไม่เจอนะครับ ต้องแลกเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ก็มาดูนะครับเหรียญละสี่ร้อยบาทอีกนะครับ คู่ที่สามคู่ที่สามก็เหรียญละสี่ร้อยบาท เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบเหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบรุ่นใหม่ หายากพระเศียรขวาง ราคาเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอเดียวกันนะครับ เราไม่แยกนะครับใช้เวลารวมกันไปเลยนะครับแต่เราก็เปลี่ยนราคานะครับมาดูเหรียญที่สองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหมือนกันเป็นแบบเดียวกันนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะครับ ถ้าอยากได้ติดต่อทางช่องของเราคอมเมนต์เข้ามาขอช่องทางการติดต่อ ถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์เข้ามา แล้วไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เลื่อนผ่านไปเลยนะครับ เราก็ไม่ซีเรียสในส่วนนั้น เราไม่ได้หวังยอดวิว เราขายเหรียญนะครับ ก็ต้องการขายเหรียญอย่างเดียว นะครับ นี่คือ คลิปวิดีโอนี้ นำเหรียญมาขาย นะครับ เหรียญรัชกาลที่เก้าชนิดหนึ่งบาทรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเหรียญละสามร้อยบาท เหรียญรุ่นเก่า เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรขวางของรัชกาลที่เก้า รุ่นเก่าพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับ เราขายเหรียญละสี่ร้อยบาท แล้วก็มาสุดท้ายของรัชกาลที่สิบ นะครับพระเศียรขวาง เราขายเหรียญละสี่ร้อยบาท ทั้งหมดนี้มีอยู่หกเหรียญ นะครับ ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของก็คอมเมนต์เข้ามาขอช่องทางการซื้อขาย เราก็จะให้ช่องทางการซื้อขายไป นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันกับคลิปวิดีโอต่อไปกับช่องพาเบิง ชาแนล สวัสดีครับ